กับบุคคลที่อยู่ที่บ้านเราพี่น้อง และบางทีภาพของพระเจ้าถูกบิดเบือนออกไป ในสิ่งที่พระเจ้าเป็นในชีวิตของเราจริงๆ แต่พี่น้องครับ มันทำให้อะไรครับ มันทำให้เรายากที่จะอธิษฐานกับพระเจ้า เพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าพระเจ้าไกล ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทกับเรานะครับ และหลายคนในสังคมไทยพี่น้องครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีคนที่อยู่ในสภาพแบบนี้เยอะมาก เด็กๆถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก broken home เกิดมาก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อคือใครใช่ไหมครับ ผมเพิ่งนานไม่ไม่นานมานี้เนาะ พี่น้องจำน้องคนหนึ่งได้ไหม ชื่อน้องอ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ช่วยบุญอุ้มบุญหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มีคุณแม่เขาอะไปทิ้งไว้ที่วัดนะ ใครรู้ข่าวนี้บ้าง เกิดมาเลี้ยงลูกไม่ได้ เอาลูกไปทิ้งไว้ แล้วก็
หน้าประตู
หลวงพ่อก็ดี หลวงพ่อก็น่ารักนะครับ ไปช่วยไว้นะครับ แล้วก็เหมือนกับมดไต่ตอมยุงกัด
อืม ที่วางไว้หน้าประตู
เด็กเต็มตัวไปเลย แล้วก็
น้องอุ้มบุญ
สุดท้ายถูกทอดทิ้งไว้นะครับ ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งผมเคยทำงานที่อ่าไม่ใช่ทำงานโทษทีครับ เคยอยู่เป็นเป็นคริสเตียนช่วงมาช่วงมาเชื่อพระเจ้าในช่วงแรกๆนะครับเผอิญว่าคริสเตียนเนี่ยคริสตจักรที่ผมอยู่เนี่ยไปเขาเรียกว่า connect กับองค์กรหนึ่งชื่อว่า World Vision นะครับ ก็เป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือพวกเด็กยากไร้นะครับ พี่น้องเด็กกำพร้านะครับ แล้วก็เขาจะมีบ้าน center บ้าน center เนี่ยอยู่ตรงหน้ารามนะครับ คราวนี้เนี่ยทุกวันอาทิตย์เนี่ยผมจะต้องไปโบสถ์เพราะว่าบ้านอยู่ไกลมากๆนะครับ อยู่เกือบถึงรังสิต ก็ต้องไปนอนวันเสาร์ที่เนี้ยเพื่อไปนอน แล้วก็ไปนอนกับบ้านเขาเรียกว่าบ้านของสุพนิมิตตรงนี้ ซึ่งเขาจะดูแลใครรู้ไหมดูแลเด็กเร่ร่อน ดูแลเด็กที่จรจัดนะครับ เด็กที่ไม่ได้มีแบบคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อย แล้วก็เด็กตามถนนหนทางเนี่ย แล้วมีเด็กจำนวนนี้เยอะมากๆนะครับ ผมจำได้ว่าพี่เลี้ยงก็อยู่ชั้นหนึ่ง ส่วนผมจะขึ้นไปนอนเก็บดาดฟ้านะครับ และผมต้องนอนกับน้องกลุ่มนี้ประมาณสองคนที่เป็นผู้ชายนะครับ พอตกตอนกลางคืนพี่น้องครับ ผมจำได้ไม่เคยลืม พอตอนกลางคืนเนี่ย ผมก็ในขณะที่ผมนอนอยู่ น้องก็นอนคนหนึ่งข้างหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็นอนอีกข้างหนึ่ง คนหนึ่งก็หน้าตาจะพังๆนิดนึง เพราะโดนเหมือนครอบครัวทำร้าย โดนทำร้ายร่างกาย โดนอะไรแบบนี้ โดนกระทำสิ่งที่มันทารุณมากๆ เขาบอกในขณะที่เราจะนอนเนี่ย เราก็คุยกัน ผมก็นอนคุยตอนนั้นผมอายุแบบประมาณสิบแปดปี คุยกันแล้วก็สนุกสนานแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆ พอก่อนนอนพี่น้องครับ เขาบอกผมว่าพี่ครับ พี่ครับ พี่เก่ง เราเรียก ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ผมบอกว่าขออะไรล่ะครับ เขาบอกว่าผมสองคนขอกอดพี่ได้ไหมครับ มันเป็นคำมันเป็นสิ่งที่ผมแบบไม่เคยลืมเลยพี่น้องว่า มีคนที่อยู่ในสภาพแบบนี้เยอะมากๆแล้วผมบอกว่าได้สิ ผมก็นอนกอดเขาสองคนคนละข้างพี่น้องใน ในวันเวลานั้นนะครับดังนั้นพี่น้องครับเมื่อ ทำให้เราเองยากอะไรยากอธิษฐาน อีกอันหนึ่งคือยากที่เราจะนมัสการพระเจ้า ใช่ไหมครับดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงต่อไปเนี่ยผมอยากมีคำถามให้กับพี่น้องประมาณสั้นๆไม่เกินห้านาทีนะครับ ผมอยากให้พี่น้องมีโอกาสได้แบ่งปันกับพี่เลี้ยงในกลุ่มเนาะนะครับแล้วก็กับ คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพี่น้องนะครับในเวลานี้ คำถามก็คือว่าความสัมพันธ์ของพ่อ ฝ่ายโลกของท่าน กับท่านเป็นยังไงบ้างนะครับความสัมพันธ์ของคุณพ่อนะครับฝ่ายโลกเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะถ้าดี ดียังไงนะครับสิ่งที่ชอบที่สุดในคุณพ่อของพี่น้องนะครับ สองถ้าไม่ดี ไม่ดีอย่างไรนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของคุณพ่อที่ท่านชอบที่สุดข้อใดนะครับและคุณสมบัติของคุณพ่อที่ท่านไม่ชอบมากที่สุดคือข้อใดแต่ถ้าพี่น้องไม่มีคุณพ่อไม่เป็นไรนะครับให้พี่น้องรู้สึกสบายใจได้นะครับว่า